ท่านประธานครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับได้มีศิลปินจากจังหวัดพิษณุโลกได้รับรางวัลศิลปาจารย์นะครับเป็นคนแรกของประเทศไทยสิ่งที่ผมอยากนำมาหารือนอกจากจะเป็นความภูมิใจนี้แล้วศิลปินอีกจำนวนมากในจังหวัดพิษณุโลกนะครับเรามีกลุ่มอย่างเช่นสำนักดาบเรือนนเรศกลุ่มศิลป์สองแควกลุ่มที่ทำ contemporary art นะครับหรือว่ากลุ่มที่ทำศิลปะสมัยใหม่ที่จะช่วยผู้ป่วยซึมเศร้าแล้วก็เด็กๆแล้วก็ครอบครัวหรือว่าช่วยเหลือสังคมได้เรียนท่านประธานครับผมปดิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับได้มีศิลปินจากจังหวัดพิษณุโลกได้รับรางวัลศิลปาจารย์นะครับเป็นคนแรกของประเทศไทยผมอยากจะอ่านกลอนที่อุทิศให้กับท่านกวีท่านศิลปินท่านนี้นะครับเพื่อให้ชาวพิษณุโลกภูมิใจแล้วก็ประชาชนคนไทยได้รู้นะครับ สมศักดิ์สมศรีผู้สรรสร้างด้วยเชิญช่างเชี่ยวชาญชำนาญศิลป์ประจักษ์แจ้งสำแดงชื่อลือระบินสร้างคุณค่าแก่แผ่นดินเมืองสองแคว จากศรัทธายิ่งใหญ่และใจรักปณิธานแน่นหนักโดยแน่วแน่พุทธลักษณ์เลิศล้ำลวดลายแลล้วนแต่งแง่งดงามได้ตามใจ ดังมณีปฏิมาเลิศค่านั้นทุกเชิงช่างวางปั้นประดับสมัยทวีชื่อทวีศิลป์ถิ่นใกล้ไกลจ่าทวีจึงยิ่งใหญ่ตลอดมาชีวิตคนแสนสั้นมีวันดับแต่งานศิลป์ตราประทับถึงโลกหน้าจากอิฐหินดินปูนธรรมดาท่านสร้างค่าพุทธศิลป์ระบินระบือนี่เป็นบทกลอนจากท่านไพฑูรย์ธัญญาศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะครับท่านประธานครับงาน รางวัลศิลปาจารย์ซึ่งหมายความว่าเป็นอาจารย์ของเหล่าอาจารย์ศิลป์นั้น คุณลุงจ่าทวีบุรณเขตนะครับได้รับตอนอายุ90ปีซึ่งเป็นความภาคภูมิใจแต่ท่านประธานครับสิ่งที่ผมอยากนำมาหารือนอกจากจะเป็นความภูมิใจนี้แล้วแต่ยังมีศิลปินอีกจำนวนมากในจังหวัดพิษณุโลกนะครับไม่ได้รับโอกาสเรามีกลุ่มอย่างเช่นสำนักดาบเรือนนเรศนะครับกลุ่มศิลป์สองแควกลุ่มที่ทำ contemporary art นะครับอย่างเช่นอาจารย์วราวุฒิอินทร์หรือว่ากลุ่มที่ทำศิลปะสมัยใหม่ที่จะช่วยผู้ป่วยซึมเศร้าแล้วก็เด็กๆแล้วก็ครอบครัวหรือว่าช่วยเหลือสังคมได้แต่งบประมาณหรือว่าโอกาสในจังหวัดพิษณุโลกน้อยเหลือเกินทำให้ศิลปินในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยต้องกระเสือกกระสนนะครับออกไปทำงานที่จังหวัดที่ใหญ่กว่าอย่างเช่นเชียงใหม่หรือไปกรุงเทพหรือไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นอยากให้มีการส่งเสริมและก็เอาจริงเอาจังในการที่จะช่วยศิลปินเหล่านี้ให้มีชีวิตที่ดีแล้วก็มีที่ในการแสดงผลงานจนเขาถึงสามารถพัฒนาฝีมือของพวกเขาได้นะครับขอบคุณครับ
ครับ คุณ